สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Black Desert Online นะ แล้วก็อยู่กับผม Ta Rigger นะครับ วันนี้เนื่องในโอกาสที่ว่า มันจะมีอาชีพใหม่อัปเดตเข้ามาเนาะก็คือ drakania จะเป็นอาชีพที่ใช้ดาบใหญ่นั่นเอง มันคือดาบล่าอสูร แต่มองยังไงมันก็คือ Silver Hander มันคือดาบยาวที่จับสองมือของอัศวิน ไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็ขึ้นภาพเอาแล้วกัน ก็เลยจะทำโปรเจกต์ที่ว่าทำยังไง ให้เวล 61 ภายใน 1 วันนะ วันนี้มาดูวิธีกันเลย อาจจะแบ่งเป็นหลาย part หน่อยเพราะว่า เท่าที่รู้กันคนเราไม่ชอบดูคลิปอะไรยาวๆนะเดี๋ยวมันจะดูไม่จบกันซะก่อน ก็เลยจะแบ่งเป็นหลาย part ไม่รู้ว่ากี่ part แต่วันนี้ จะมาเตรียมของกันก่อน แนะนำให้ เป็นคนที่แบบมีตัวละครอยู่แล้วนะหรือเล่นมาสักพักแล้วแล้วอยากไปเล่น drakania ก็ทำตามได้เลย ไม่แนะนำคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะ เพราะว่ามันจะยังทำไม่ได้ แนะนำ ให้ไปทำ quest หลักก่อน เพื่อที่จะ เรียนรู้ระบบของเกมนี้นะ จะได้ไม่เบื่อซะก่อน เดี๋ยวมาวันเดียวเอาวันเดียว 6x 6x เสร็จแล้วแล้วไงจบเกมเลิกเล่น <laughs> ไม่เอานะ อย่างนั้นไม่เอานะ อย่างแรกเลยก็คืออาวุธเนี่ย เราจะสามารถแลกได้จาก NPC ตัวนี้ มันจะเป็นกล่องอาวุธ สมัยผมเล่นมันแลกกับตัวนี้นะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าแลกกับตัวนี้หรือเปล่า น่าจะยังเหมือนเดิมอยู่เพราะเมื่อกี้ผมเพิ่งมาเปลี่ยน เอาอาวุธไปอัดไว้ในกล่องคืน ก็คือจะได้อาวุธม่านสีดำที่ตรงอาชีพ ของตัวตัวนั้นผมก็จะเก็บไว้ให้drakania อันนี้นะ คือของชิ้นแรกเอาแบบ basic basic เลยไม่ต้องใช้ตังค์เยอะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็เล่นแบบเล่น quest หลักไปเรื่อยๆก่อนจนถึงจุดที่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่ไหวแล้วว่ะ อย่างให้พวกที่ไปตีแบบ มอนเมืองคามาซิเวีย ใช่ไหม ถ้าถึง quest คามาซิเวียก็คือโอเคทำได้แล้ว อยู่เวลประมาณไหนก็มาดูเอาในนี้นะว่า เวลประมาณนี้ต้องทำอะไรบ้าง ไปอย่างต่อไปก็คือประดับผมจะแนะนำเป็นอาชูรานะ อาชูรานี่หาได้ทั่วไปเลยในเขต อันติโนวา พวกนี้จะ drop ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเมืองแร่หลังโจร เผ่า อะไรนะ ไฮยีน่าผมเรียกว่าไฮยีน่า แล้วก็เออร์วิกเออร์ลิกสิ แถววิหารเอลลิกแล้วก็ สุดท้ายก็คือเผ่าเฮม จะหาได้แถวนี้เลย ซึ่งยังไงเราก็ต้องมาตีอยู่แล้วเป็นประมาณเวล50ประมาณเวล50เราจะมาตีแถวนี้กัน ตั้งแต่1ถึง50จะตีแผนที่นี้ ตีแผนที่ 3เมืองคือบาเลนอส เซเลนเดีย แล้วก็คาพิออน ตี3เมืองนี้ จนถึงเวล50เวล50เราก็จะมาตี โซนนี้ต่อ โซนเมเดีย โซนเมเดียจนเวล55แล้วค่อยไปทำ quest นะ ซึ่งมันก็จะมีอาวุธพลังม่านดำใช่ไหม แล้วก็ประดับอชูล่า ซึ่งปัจจุบันมันน่าจะมี quest แล้วแหละ มันไม่ต้องตีสุ่มแล้ว เพราะว่า มันจะมี quest ว่าตี มอนตัวนี้กี่ตัวถึงจะได้ประดับมา แล้วเป็นประดับแบบตีบวกด้วย ตีบวกให้แล้ว และอย่างต่อไปที่ต้องใช้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า หนังสือแห่งปัญญา เซนกล้านะครับผม เซเลคาน อันนี้ทำจาก quest ตอนเวล53 ก็เลยแนะนำให้ว่า 53 หรือเปล่าวะ ดูดิ เห็นไหม อันนี้ไม่มี ถ้าเป็นตัวละครตัวนี้ไม่มีนะ เพราะว่ามันเวลมันเดิน quest ยังไม่ถึง ก็เลยแนะนำให้ไปเดิน quest กันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวบาง quest มันจะไม่มีให้ทำ แล้วมันก็จะไม่ได้ของกันนะ อีกอย่างศึกษาระบบไปในตัวด้วย ยังไม่ต้องรีบผู้เล่นใหม่ ถ้าเป็นตัวที่เดิน quest ไปแล้วมันก็จะมีขึ้นมานะ เป็น quest แนะนำ เวลเท่าไหร่วะ นี่ไง มันจะอยู่ตรงเวล53 หนังสือการผจญภัยที่ถูกซ่อนไว้ในตำนานของเซนกล้า ก็คือเดิน quest ตัวนี้เลย แต่จะไปทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งว่าเดินยังไงนะ เผื่อ ทำตามไปแล้ว ทำตาม quest มันบอกแล้วมันไปไม่ถูกทางนะ เดี๋ยวทำคลิปแยกไว้ให้ดู ก็คือ หลักๆก็จะมี อาวุธพลังม่านดำ ประดับอชูล่า ส่วนชุดเกราะที่แนะนำนะ แนะนำเป็น
I'm the Marketplace Director, Lucy Buncombe.
เกราะเขียวตัวนี้ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน เลโมเลีย เป็นชุดเกราะเลโมเลียเลย มันจะอยู่ประมาณล้านต้นๆ เพราะตอนนี้ราคามันตกมาแล้ว มันจะได้ค่า EXP ด้วย แล้วก็ได้ มันไม่ได้ค่า EXP สิ มันได้ค่า Skill Point มา 10% เอาชุดนี้ไปฟาร์มก็จะได้ Skill Point เพิ่มมา 10% ก็ ใส่ได้ยาวๆเลย ตีสักบวก7ก็น่าจะอยู่แล้ว น่าจะเล่นได้แล้วบวก7เพราะโซนนี้มอนมันไม่ได้โหดอะไรมาก คือชุดเกราะ เลโมเลีย อาวุธพลังม่านสีดำ แล้วก็ประดับอาชูล่า คือมี3อย่างเนี่ย ก็เริ่มอันนี้ได้แล้ว เริ่มเก็บเวลได้แล้ว คือตอนนี้มีครบแล้ว เดี๋ยวไปลองดูตอน ที่อัปเดตตัวละครเข้ามาว่าจะเป็นยังไง